นั่นไง <laughs> ตัวอีกตัวแล้วครับ มาอีกตัวแล้วครับ อ่าจะอยู่ลักษณะนี้นะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ว่างๆครับ เดี๋ยวไปหาตกปลากันเนี่ยครับ บ่ายโมงกว่าแล้วไปลองตีกระดี่กันเนี่ยครับ รอก Bison Spider กับคันด้ามรากไม้ไผ่ คันเดิม กับมอเตอร์ไซค์คู่ชีพ กับ Honda เทน่า ไปครับ ไปกัน สักสองสามชั่วโมงดูที่ว่าจะมีผลงานหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาลอง ใช้ กระดี่ไก่ชนดูนะครับวันนี้ เมื่อคราวก่อนผมใช้ กระดี่จัดเต็ม นะครับ นี่ซื้อมาใหม่ๆเลยครับ กระดี่ไก่ชนสิบสี่กรัม ครับ สีขาว เมื่อคราวที่แล้วผมใช้กระดี่จัดเต็มสีม่วง นะครับตัวเล็กได้ปลาช่อนไป ตัวโลกว่าครับเกือบสองโล วันนี้มา เทสกระดี่ไก่ชนดูบ้างครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆไปครับไปลองดูครับ เราจะได้สักตัวไหม เพราะฉะนั้นในบ่อนี้ก็จะมีทั้งพวก ปลาช่อนปลาหมอ ปลาตะเพียน ปลานิล ผมว่าจะ มาลองจ้องทุ่นดูบ้างแต่ก็ แหมมันยังติดลมอยู่กับ การตกพวกนี้ครับ ยังติดลมอยู่กับพวก ตก กระดี่ ยังติดลมอยู่กับพวกเหยื่อปลอมเนี่ยครับ ยังไม่ได้มีโอกาสว่างๆมานั่งจ้องทุ่นดูเลยครับหาสูตรเหยื่อดีๆก่อนครับ ใครมีเหยื่อดีๆแนะนำได้นะครับ สำหรับตกปลานิลปลาตะเพียน จะได้มาลองครับ บางวันก็จะมีชาวบ้านเขามา ลงข่ายด้วยนะครับ ตีเบาก็ไปไกลมากครับสิบสี่กรัม สาย พี สอง ถักสี่อยู่ที่บ้านเนี่ยเวทมัน แปดขีดสิบหก คันนี้มันอ่อนกว่า มันนิ่มนิ่มกว่าคันที่บ้าน ก็เลยคิดว่าเวทมันก็น่าจะ น้อยกว่า แปดขีดสิบหก นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่ครับตีดีอยู่ครับ ถ้าน้ำหนักเหยื่อมาทักเนี่ยครับ อยู่ระหว่างแปดถึงสิบสาม สิบสี่กรัมเนี่ยได้อยู่สบายๆครับ โอ้เลยครับไปไกลมากเลยครับเนี่ย สามสิบเมตรได้จะได้มั้งฮะ เหยื่อสิบสี่กรัม กับเวทการอ่อนๆ ไม่กล้าหวดแรงมากครับเดี๋ยวคันหัก เกือบถึงกลางบ่อเลยครับ ขยับเข้าลมหน่อยเดียวครับ ร้อนแล้วครับ เออลมก็มี ทำไมไม่มาตกที่ลมๆ ไปตากแดดทำไม นั่งเลยดีกว่าไหม นั่งเลยดีกว่า ก่อนจะตีเบ็ดไปนี่ <coughs> ใช้กระดี่จัดเต็มก่อนจะตีเบ็ดต้องดูข้างหลังให้ดีๆนะครับ เพราะถ้าพลาดมันนี่คือ มันไม่ใช่แค่ติดหญ้าครับ อาจจะมาติดหัวตัวเองได้ครับ งั้นต้องระวังเลยครับ ใช้กระดี่จัดเต็มเพราะเบ็ดนี่ไม่มี ไม่มีกาดอะไรประเดป้องกันนะครับสามเงี้ยงเลยนะครับ เหมือนกันถ้าจังหวะที่เราลากลากมาแล้วปรากฏว่า ปลามากัดใกล้ๆเรานี่ก็ ต้องอย่างนี้ตอนเราวัดก็ต้องระวังด้วยครับ อย่าวัดตรงๆวัดตรงๆแล้วมันไม่ติดปลามันจะมาเข้าหน้าเราเองครับ ต้องวัดเฉียงไปซ้ายไปขวาก็ได้ครับแล้วก็ไม่ต้องวัดแรงครับ แต่ว่ายิ่งวัดแรง ยิ่งอันตรายครับ แต่ถ้าตอนเรากรอมาแล้วมันดิ้นเนี่ยจะรู้สึกได้เลยครับ มันจะสั่นที่ปลายคัน ส่งความรู้สึกมาถึงที่มือเราได้เลยครับ ถ้ามันดิ้นอย่างนั้นคือมันก็จะ เรียกร้องความสนใจปลาได้มากหน่อย ยิ่งถ้า เรา ลากผ่านตรงจุดที่ ปลาอยู่ในรัศมีใกล้ๆนี่ แล้วถ้าเหยื่อเราดิ้นๆนะครับ บอกเลยครับมันวิ่งเข้ามาชาร์จแน่นอน ลองเปลี่ยนมาใช้ กระดี่จัดเต็มดีกว่าครับ แกะกล่องมาใหม่ๆแล้วครับ สิบเอ็ดจุดห้ากรัม อันนี้ก็จะ เบากว่ากระดี่ไก่ชนนิดนึง กระดี่ไก่ชนนี่สิบสี่กรัม นี่สิบเอ็ดจุดห้ากรัม ก็น้ำหนักกำลังดี ถอยมาใหม่เลยเหมือนกันครับ เกี่ยวนี้เกี่ยวที่รูหน้าก็ได้รูหลังก็ได้นะครับ แล้วก็รูที่สองนะผมเลือกที่จะเกี่ยวรูที่สอง เพราะว่ามันสั่นแรงกว่ารูแรก สิบเอ็ดจุดห้า กรัม เหมือนมีจึกหนึ่ง <laughs> ไม่โดนครับไม่โดน เหมือนมีกระตุกอยู่จึกหนึ่ง แต่ไม่โดนครับ ทำไมไม่โอ้โหฟองฟอดไปเลยครับ เมื่อกี้นี้ครับโอ้โห เห็นฟองฟอดเลยครับ เมื่อกี้ครับอยู่ตรงนู้นครับ ฟองฟอดเลย แสดงว่ากัดไม่เต็มครับ เมื่อกี้นี่ ถ้าเข้าเต็มปากนี่บอกเลยว่ามีไซส์แน่นอนครับ เมื่อวันก่อนผมใช้ตัวเล็กครับกระดี่จัดเต็มตัวเล็กสีม่วง วันนั้นกึ๊บเดียวครับ เต็มปากเลยครับ เกือบสองโลครับวันนั้น ตัวยาวเป็นศอกอะครับ ใหญ่เท่าๆกับขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ที่สังเกตดูนี่ถ้า เป็น ตก ใต้น้ำเนี่ยตก หน้าดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเท็กซัสลิกหรือว่า จะเป็นตีกระดี่ก็ตามแต่ ที่เป็นเหยื่อใต้น้ำเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ย ปลาที่ได้ มักจะเป็นตัวใหญ่ๆทั้งนั้นครับ ตัวเล็กๆไม่ค่อยเจอครับ แต่ถ้าเป็นเหยื่อผิวน้ำนี่ ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นปลาช่อนไซส์ไม่โตครับ ไซส์อย่างมากก็ ครึ่งโลนี่ก็ถือว่าหรูสุดแล้วครับถ้าเป็น เหยื่อผิวน้ำนะ นานๆถึงจะเจอแบบว่าตัวแบบไซส์เกินโลครับ ถ้าจะสำหรับเหยื่อผิวน้ำแต่ถ้าเป็น ไซส์แบบว่า ถ้าเป็นเหยื่อใต้น้ำนี่ ที่ผมเคยได้มานะครับ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นครับ ระดับโลขึ้นทั้งนั้นนะครับที่เคยได้ ตัวเล็กๆไม่ค่อยเจออีกแหละ อาจจะเป็นไม่ได้ว่าตัวใหญ่ๆนี่พอ เวลานั้นเขาก็จะลงน้ำได้ลึกกว่าตัวเล็กมั้งครับ ลงไปหมก ไปหลบร้อนอยู่ด้านใต้ลึกๆส่วนตัวเล็กนี่ก็ หากินริมตลิ่ง ลอยหัวลอยคออยู่ใกล้ๆป่าหญ้า น่าจะเป็นประมาณนั้นครับ โอ้แต่เมื่อกี้นี่แบบ ฟองฟอดเลยครับ เหยื่อใต้น้ำนี่ก็ ต้องลุ้นเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆครับในแต่ละตัว เพราะว่า ไม่ใช่ว่าที่เห็นเขาลงคลิปกันแล้วว่าเห็นเขาลงก็ได้ปลาได้ปลานี่ไม่ใช่ว่าเออ มันจะได้ง่ายๆนะครับ แต่ละตัวเนี่ยบางทีตีกันแบบ เป็นชั่วโมงครับ ตีกันเป็นยี่สิบสามสิบไม้ครับบางทีกว่าจะเจอตัวกว่าจะได้ตัว อย่างที่สระน้ำตรงนี้นะครับผม เหยื่อผิวน้ำก็ได้ไปหลายตัวครับ ได้ไปสี่ห้าตัวครับแล้ว หลังๆมานี่เหยื่อผิวน้ำมันไม่ค่อยกินแล้วครับ มันหาตัวไม่ค่อยได้แล้ว เลยต้องมาเล่นเหยื่อใต้น้ำ ซึ่งเหยื่อใต้น้ำนี่ก็ ผมว่าตีไปประมาณ โอ้หลายวันมากครับ นั่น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  โอ้ย เหมือนมีจะกระตุก ไม่โดนครับ เอาโดนอยู่ครับนึกว่าไม่อยู่ครับอยู่เฉยครับ นึกว่าไม่อยู่นั่นไง นั่นไง โอ้โห เมื่อกี้มันจึ๊กจึ๊กหนึ่งนึกว่าไม่อยู่ พูดไม่ทันขาดคำเลยครับนั่น อ่า อ่าอะไรนะ ไก่ชนไม่ไม่ได้ไม่ได้ตัว เธอกระดี่จัดเต็มเข้าไปได้ตัวเลยครับ พูดไม่ทันขาดคำ นึกว่าไม่อยู่ครับเมื่อกี้นี้ครับมันตึ๊กจึ๊กหนึ่งแสดงว่ามันย้อนมันกัดเสร็จแล้วมันย้อนครับ เนี่ยนะผมขออนุญาตแกะปลาก่อน อันนี้ต้องแกะดีๆนะครับ เพราะว่าเบ็ดสามเงี้ยงครับ คือหนึ่งเลยต้องระวังตอนปลามันดิ้น เพราะเวลาปลาดิ้นเนี่ย เบ็ดมันจะมาโดนมือเราได้ครับมันจะสะบัดใส่มือเราได้ครับ ถ้าจะให้ดีต้องมีครีมนะครับ อืม นั่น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  คิดแล้วก็เดี๋ยวผมคงจะต้องหาซื้อครีมสักหนึ่งอันนะครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองครับ อืม อืมครับ กระดี่จัดเต็ม ลงแป๊บเดียวได้เรื่องเลยครับ กระดี่ไก่ชนวิ่งตีไปพักใหญ่แล้วครับจน memory จะเต็มอยู่แล้วครับไม่ได้ตัว นะครับ ครับ รอก Bison Spider นี่ก็ประมาณ สัก สี่ขีด สี่ขีดสามขีดน่าจะได้ครับตอนนี้ ไซส์ขนาดข้อมือ โอเค เดี๋ยวผมต้องไปเอากระชังก่อนกระชังจอดไว้ที่มอเตอร์ไซค์นู่นเลย นี่ผมมาหลบร่มอยู่ตรงนี้ นะครับ ตัวอีกตัวแล้วครับ มาอีกตัวแล้วครับ โอ้ยโดดตัวลอยเลย อยู่ไหมน่ะ อยู่ไหมครับ ฮะ โอ้ย ไม่อยู่แล้ว อยู่ไหมอยู่ไหม ยังอยู่ไหมครับโอ้ยยังอยู่ครับยังอยู่ครับ <laughs> โอ้โห โดดตัวลอยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกลั่นเบรกลั่น ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ มาอีกหนึ่งแต้ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังอยู่ครับยังอยู่ สวะสวะ นะนะ เชอะเชอะเชอะ ต้องลากขึ้นนะครับ โอ้โหหลุดพอดีเลยขาด ขาดขาด ดีได้ว่าขาดบนบกครับ โอ้ย อีกนิดเดียวอดแล้วครับ อีกนิดเดียวอดแล้วครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ใหญ่ครับ กระดี่จัดเต็ม สองแต้มแล้วครับกระดี่จัดเต็มวันนี้ ตัวนี้ครึ่งโลกว่าได้ครับหกขีด เต็มปากครับกรุ๊ปเดียวครับ กรุ๊ปเดียวอยู่สายขาดเลยครับ <laughs> ดีนะมาขาดทั้งบนบกนี่ครับ แต้มที่สอง รอก bison Spider คันด้ามรากไม้ไผ่ ขออนุญาตแกะปลาครับ โอ้มิดสามเงี้ยงเลยครับ สามเงี้ยงเลย นึกว่าไม่อยู่แล้วครับเมื่อกี้โดดตัวลอยแล้วครับ เป็นปลาช่อนบินเลยครับ เราโชคดีมากที่มาสายมาขาดข้างบนบกนี่ครับ ถ้าไม่งั้นเราอดเลยครับ ตัวนี้ก็ใหญ่ใหญ่กว่าแขนอีกครับ แต้มที่สอง ของกระดี่จัดเต็ม ครับ แต้มที่สอง ของวันนี้ เดี๋ยวเราต้องมัดเบ็ดใหม่แล้วครับ สายขาดเลย ดีนะมาขาดข้างบนนี้ ถือว่าโชคดีมากครับ โชคดีจริงๆครับที่ว่า มาขาดตอนที่ได้ปลาขึ้นมาแล้วครับดูครับ คือ ถ้าปลาไม่กินผมก็ยังไม่รู้นะครับเนี่ยว่าสายมันใกล้จะขาดแล้วนั่นหมายความว่าถ้าผมยังตีต่อไปนี่ผมก็จะเสียเหยื่อเลยครับ เหยื่อก็จะปลิว ลงน้ำไปเลย อันนี้ถือว่าโชคดีมากครับที่ได้ปลาแล้วก็มาหลุดบนนี้ เลยทำให้เห็นว่า สายเรามันตีบ่อยเข้ามันก็จะเปื่อยครับ เปื่อยแล้วมันก็ขาด งั้นเดี๋ยว เราจะต้อง ตัดสายออกในบางส่วน นะครับไม่รู้ใน ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่าเห็นไหมครับ มันเป็นขุยหมดแล้วครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเราต้องตัดออกสัก สองเมตรสองถึงสามเมตรแล้วครับ เพื่อเอาในส่วนที่มัน เป็นขุย ที่มันแบบว่าเสียดสีบ่อยๆออกครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ควรจะต้องทำบ่อยๆนะครับยิ่งถ้า เรา ตีเหยื่อปลอมบ่อยๆนะครับ เรียกว่าทริปต่อทริปเลยนะครับควรจะต้อง ตัดออกครั้งละสักหนึ่งถึงสองเมตรครับ เพราะว่ายิ่งคุณตีมากครั้งเท่าไหร่ สายคุณก็จะเป็นริ้วเป็นรอยแล้วก็ จะเปื่อย สายไม่ว่าจะยี่ห้อไหนดีแค่ไหน ผมบอกเลยเลยว่า เมื่อคุณตีบ่อย มันก็จะมีความเสียดทาน มันจะต้องเสียดสีกันอยู่ประจำประจำเพราะฉะนั้น การที่เสียดสีประจำประจำนี่มัน ไม่มีครับที่ว่าสายยี่ห้อไหนมันจะทนทานได้นานแบบ เป็นร้อยๆเป็นพันๆครั้งไม่มีครับ เพราะถ้ามันมีจริงๆเนี่ย เขาขายไม่ได้หรอกครับ ถูกปะถ้ามีสายที่ทนๆนี่แบบว่าตีเท่าไหร่ก็ไม่ฟู่มีเอ่อตีเท่าไหร่ก็ไม่เป็นขุยตีเท่าไหร่ก็ไม่ขาดนี่ผมว่าเขาได้ขายแค่หนเดียว เขาคงไม่ต้องทำมาหลายยี่ห้อแล้วครับ เพราะฉะนั้นมัน ยังไงก็ต้องได้เปลี่ยน ดีที่สุดก็คือ ใช้งานเสร็จก็ เปลี่ยน ตัดสายออกบ้างในบางส่วน นะครับ วิธีการมัดของผมก็ง่ายๆเลยครับ ครับ สอดเข้าไปก่อน แล้วก็ย้อนกลับมาทางเดิมนะครับ ในจังหวะที่เราย้อนกลับมาทางเดิมเนี่ย เราเอานิ้วกลางนะครับดูนะครับ ปึ๊บ เอานิ้วกลางนะครับ เกี่ยวไว้ สอดเข้ามาข้างในแล้วก็ เอาปลายสายที่เราดึงออกมาเนี่ยกลับมาในทางเดิม ครับ กลับมาในทางเดิม เพราะ อ้าวไม่ยอม โอเค พอกลับมาทางเดิมปุ๊บเราก็ดึง นะครับจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่าจะอยู่ลักษณะนี้นะ ครับเห็นไหมครับ นี่ที่เรานิ้วคล้องไว้ พออยู่ลักษณะนี้ปุ๊บเราก็ เอาปลายสายนะครับหมุนเข้าไปแล้วครับ จะสี่รอบห้ารอบหกรอบเจ็ดรอบก็ แล้วแต่ความสะดวกเลยครับ พอหมุนสักห้าหกรอบเจ็ดรอบตามที่พอใจแล้วก็ เอาปลายสายนะครับสอดเข้ามา สอดเข้ามาในตรงที่นิ้วชี้เรานิ้วกลางเราเราเราเกี่ยวไว้นะครับ มันก็จะเป็นรูลักษณะนี้เห็นไหมฮะ จับปลายสายไว้ แล้วก็ดึง นะครับ ดึงเสร็จปุ๊บสายมันก็จะรูดลงไปสวยงาม ครับ อืม นั่นละ นี่ปลายสายที่เหลือก็ ใช้มีดก็ได้ครับ แต่ผม ใช้ไฟลนเอา อืม โอเคแค่นี้ ใช้ได้ โอเคครับ ได้กี่โมงละ ตอนนี้ สามโมง สามโมงแปดนาที ออกจากบ้านมาบ่ายโมงครึ่ง ตอนนี้สามโมงบ่ายครึ่งบ่ายสองบ่ายสาม นี่ถ้าครึ่งชั่วโมงแล้วกันเนาะ ตีไก่ชนไปพักใหญ่ไม่ได้ตัว ไม่มีกัด เปลี่ยนเป็นกระดี่จัดเต็มเท่านั้นแหละ ได้เรื่อง สรุปก็ ออกจากบ้านมาตั้งแต่บ่ายโมง ครึ่ง นะครับตั้งแต่บ่ายโมงครึ่ง ใช้กระดี่ไก่ชน ใช้กระดี่จัดเต็มมาได้ปลาจากกระดี่จัดเต็ม ตอนนี้บ่ายสามสี่สิบสี่ ก็ สมควรแก่เวลาบ่ายสามบ่ายโมงครึ่งบ่ายสองครึ่งสามครึ่ง สองชั่วโมง ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง ในการ มาตกปลา พักผ่อน ครับ ผลงานของวันนี้ครับ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวเล็กตัวหนึ่งตัวเล็กนี่ก็จะ ราวๆสามถึงสี่ขีดตัวใหญ่นี่น่าจะเกินครึ่งโลครับ ครับฝากผลงานไปด้วยครับ รอก bison Spider คัน ต่อด้วยลากด้ามไม้ไผ่ นะครับ ลุงขวัญอินดี้วิถีพอเพียง ไปครับกลับบ้านกันได้ เพียง ฝากกดติดตามผลงานด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ